ความจริงแบบนี้ก็คือยำอะไรก็ได้นะคะ จะเป็นลาบก็ยังไหวนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เพราะว่ามันมีต้นหอมผักชีแล้วก็ขึ้นช่าย ไม่ใช่ลาบแน่นอน เออ ก็บอกไปเลยสิว่ายำวุ้นเส้น เออ ก็แค่นี้แหละ จากนั้นเราก็จะมาทำน้ำซุปนะคะ น้ำซุปหรือว่าน้ำยำค่ะ ก็คือจะมีหมูสับ มีตับ นิดหน่อย ต้มให้สุกแล้วเดี๋ยวเราก็จะปรุงรสตรงนี้ค่ะ ปรุงน้ำซุปตรงนี้เลย ให้เป็นน้ำยำ สูตรบ้านๆ อร่อย จัดจ้าน แน่นอน ต้มได้นานพอสมควรละ หมูก็สุกละ ตับก็สุกละ พอละ เอาไปทำน้ำยำได้เลย วุ้นเส้นนะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ยวุ้นเส้น เอ่อ เราจะเอาวุ้นเส้นลวก น้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเท่าที่เราต้องการเลย โอ้ ต้องการเยอะมากเลยนะเนี่ย โอ้โห มองไม่เห็น เออ ใช่ ต้องการเยอะมาก ลวกแล้วมันก็อาจจะมีไม่เยอะก็ได้ กินกันสี่ห้าคนก็ประมาณเนี้ย อ่ะ โอเคแล้วไม่ต้องลวกนานค่ะ เราก็พร้อมแล้วค่ะ ที่จะยำหนึ่งจานค่ะ อันนี้ทำแค่หนึ่งจานก็ใส่วุ้นเส้นไปประมาณแค่นี้ ต้ม ตับต้มใส่ลงไปแค่นี้ แล้วก็ตักน้ำซุปน้ำยำนะคะ ใส่ลงไปอีกแค่นี้ เอาอีกนิดนึงก็ได้ นิดนึงก็ได้ จากนั้นก็ต้องใส่พริก ก็ต้องใส่เยอะหน่อย ใส่หัวหอม ใส่ผักกระปืน โอ้ย ไม่ใช่ ผักขึ้นช่าย ใส่ผักขึ้นช่าย แล้วก็บีบมะนาวลงไปเยอะๆ คนนี้ชอบกินเผ็ด ชอบกินเผ็ด แล้วก็ชอบกินรสจัด ก็ต้องใส่ลงไปเยอะๆ เท่าที่ต้องการเลย แล้วก็คน เข้มนะ เพราะว่ามันสีมันดูจืด แต่จริงๆแล้วมันเผ็ดนะ เพราะว่าใส่พริกเยอะนะคะ อื้อหือ เราก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลย ปรุงรสได้ตามต้องการเลย เติมน้ำปลาอีกนิดนึง เราก็ได้ยำวุ้นเส้นหนึ่งจาน สำหรับคนที่จะกินก่อน ก็ต้องกินก่อนเท่านั้นแหละ อืม เห็นไหม สีมันดูจืดๆนะ แต่รสจัดมาก เปรี้ยว เค็ม <laughs> เผ็ด หวานนิดๆ เพราะไม่ชอบหวานมาก พร้อมที่จะกินแล้วใช่ไหม ก็กินได้เลย